ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารจังหวัดสกลนคร นายชูศักดิ์ รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจังหวัดสกลนครโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนคร จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสกลนคร เข้ารับเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สิบเก้า หมู่บ้าน ซึ่งมีนายอำเภอผู้แทนนายอำเภอเข้ารับมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประธานหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินรับมอบพระฉายาลักษณ์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินพัฒนาการอำเภอและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนคร ได้รับมอบหมายภารกิจในการกำกับดูแลติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานของหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติ ได้มอบหมายให้กรมการปกครองส่วนท้องถิ่น จัดตั้งชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินเพิ่มขึ้น ปัจจุบันจังหวัดสกลนคร มีหมู่บ้านและชุมชนเข้าร่วมเป็นหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบสาม หมู่บ้าน โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร กล่าวถวายราชสดุดีและกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล โดยต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นการแสดงออกถึงพระราชปณิธานที่ทรงห่วงใยในปัญหายาเสพติดของประชาชน สำหรับหมู่บ้านที่ได้รับคัดเลือกให้ได้รับกองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นถือเป็นเกียรติสูงสุด จึงสมควรสร้างกระบวนการให้คนทั้งหมู่บ้านเกิดจิตสำนึกร่วมกันสนองพระราชปณิธาน อันจะนำไปสู่การเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับหมู่บ้านอื่นต่อไป ภายหลังพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ประธานคณะกรรมการสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินทั้ง สิบเก้า หมู่บ้าน ได้ร่วมกันปล่อยรถขบวนแห่เงินขวัญถุงพระราชทาน เพื่อเดินทางกลับที่ตั้งแต่ละอำเภอและจัดกิจกรรมต่อเนื่องจากจังหวัดในระดับพื้นที่ต่อไป